วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวราวุฒิ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมภริยาได้เดินทางมาร่วมงาน Rice of Life ประเพณีกินข้าวใหม่วิถีแห่งความยั่งยืนเพื่อเผยแพร่และรักษาอัตลักษณ์วิถีภูมิปัญญาและความมั่นคงทางอาหารของชุมชนบนพื้นที่สูง ส่งเสริม และพัฒนาช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าที่นำมาสู่การสร้างรายได้และการจัดสวัสดิการสังคมบนพื้นที่สูงที่สอดคล้องในบริบทสังคมยุคใหม่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูง สวนล้านนารอเก้า ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ประชาชนชาติพันธุ์ และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงาน โดยงานนี้ได้รวบรวมเอาเสน่ห์วิถีชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงของ สิบ กลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่กะเหรี่ยงม้งเมลิซูลาหูอาคามาลาบรีทิน ขมุลัวและชาติพันธุ์อื่นๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและเรียนรู้กับภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเพณีกินข้าวใหม่ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างยาวนาน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นการขอบคุณธรรมชาติที่ให้ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนคนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ โดยภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมมากมายอาทิการจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูง และความมั่นคงทางอาหารในชุมชนบนพื้นที่สูง การจัดแสดงบ้านจำลองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ การออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้ากว่า ห้าสิบ ร้านค้ากิจกรรมประกวดการปรุงอาหารการประกวดผลิตภัณฑ์สินค้าจากผ้าทอกิจกรรมสาธิตการผลิตสินค้าอาหารชุมชนบนพื้นที่สูง เวิร์กช็อป รวมทั้งกิจกรรมการจับคู่ทางธุรกิจ Business Matching และอีกไฮไลท์ของงานคือการแสดงแฟชั่น โชว์นำเสนอผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากกลุ่มมชาติพันธุ์โดยนักแสดงสาวเชื้อสายลาหู ริชชี่ ออรเนต ดีคาบาเลส พร้อมด้วยนักแสดงรูปหล่อมากความสามารถ โกศินทร์ราชกรรม และอินฟลูเอนเซอร์สายแฟชั่นที่มีชื่อเสียงอย่าง ไบรอันแทน ไบรอันตัน มาเดี่ยวอภิเชษฐ์ เอติรัตนนายพรากร และไบร์ทชวนนท์ ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวอันทรงคุณค่ากับงาน Rice of Life ประเพณีกินข้าวใหม่วิถีแห่งความยั่งยืน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงสวนล้านนารอเก้า ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัด สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลร่มบ่อสร้าง และหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน สืบฮีตสานฮอยผ่อกอยวิถี สี่สิบ ปีงานร่มบ่อสร้าง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มหมู่บ้านบ่อสร้าง ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายพิญโย โพสีพันธ์ นายอำเภอสันกำแพง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องและพี่น้องชาวอำเภอสันกำแพง และตำบลต้นเปาร่วมให้การต้อนรับ การจัดงานดังกล่าวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ และประชาสัมพันธ์ ร่มบ่อสร้าง ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกรวมถึงได้นำเสนออัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่โดยเน้นการสืบทอดการผลิตหัตถกรรมร่มบ่อสร้างไว้เป็นมรดกท้องถิ่นสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรมที่มุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในด้านเทศกาลประเพณีและการท่องเที่ยวทำให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกและสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพหัตถกรรมของคนในชุมชนและเป็นการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์สตผ่านการผลิตร่มบ่อสร้าง ต้นกำเนิดการประดิษฐ์ร่มล้านนาแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นสินค้าหลักที่ช่วยส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านหมู่บ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงมาอย่างยาวนาน โดยตลอดเส้นทางการจัดงานจะมีการประดับตกแต่งหน้าร้านซุ้มซอยไปด้วยร่มบ่อสร้าง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับชมและถ่ายภาพขณะเดียวกันภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิขบวนแห่สืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนา ขบวนแม่ยิงขี่รถถีบก๋างจ้อง การทำร่มจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย การประกวดถ่ายภาพ การประกวดธิดาร่มบ่อสร้าง ตลาดถนนคนเดิน สัมผัสกับประสบการณ์ใกล้ชิดกับวิถีชุมชนในแง่มุมต่างๆของอำเภอสันกำแพง พร้อมทั้งเลือกชม และเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรม ซึ่งเป็นงานศิลปะที่งดงามทั้งร่ม พัดไม้แกะสลักผ้าฝ้ายผ้าไหมเครื่องเงินเครื่องเขิน และผลิตภัณฑ์จากกระดาษสาที่ผลิตโดยพี่น้องชาวสันกำแพงเป็นของฝากของที่ระลึก สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน